ครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ CodeStart EP 2 นะครับ ก็วันนี้จะมาสอนเรื่องการเขียนตัวแปรในภาษา Python นะครับ โดยในภาษา Python นะครับ เราจะมีตัวเก็บข้อมูลในรูปแบบต่างๆนะครับ แบบแรกคือ int นะครับ int ก็คือ integer นะครับย่อมาจาก integer ที่แปลว่าจำนวนเต็มนะครับ ก็คือเก็บค่าที่เป็นเลขจำนวนเต็มอย่างเช่น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ หรือว่าลบ1ลบ2ลบ3หรือ 0 พวกนี้นะครับ ตัวต่อมาประเภทที่2นะครับก็คือ float float ก็คือทศนิยมนะครับ อย่างเช่น 3.14 2.22 อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นทศนิยมหมดเลย แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือ string นะครับ string หรือ str นะครับ ก็คือตัวแปรประเภทอักขระนะครับ เป็นสายข้อมูลก็คือเหมือนอย่างเช่น ผมพิมพ์คำว่านิรัตใส่ที่เป็นชื่อผมนะครับ ก็คือเป็น string นะครับ อันนี้ก็คือแบบเป็นตัวหลาย ๆ ตัวมารวมกันจะเรียกว่า string นะครับ แต่ว่า character ก็คืออักขระตัวเดียวนะครับ อย่างเช่นตัว A อย่างนี้ที่ว่าเป็น character นะครับ หรือว่าตัว B อย่างนี้ตัวเดียวนะครับ ก็คือ B ตัวเดียวอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็น character เลข 1 ก็เป็นได้ทั้ง int เป็นได้ทั้ง character นะครับ ทีนี้ก็จะมีตัวแปรประเภทอื่นๆ เช่นตัวแปรประเภท list นะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงกันในอีกทีหลังนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าการรับข้อมูลในตัวแปรแต่ละประเภทนะครับ มันจะต่างกันยังไง เริ่มก่อนเลยนะครับ ผมให้ตัวแปร a นะครับ เป็น input ธรรมดา ผมให้ตัวแปร b เราต้องการรับเฉพาะตัวเลขนะครับ เป็น int วงเล็บ input นะครับ ก็คือรับเป็นตัวแปรประเภท integer หรือจำนวนเต็มนั่นเอง แล้วผมก็ให้ตัวแปร c เป็นตัวแปรประเภท float เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมก็มาลอง print a ออกมาดูนะครับ print b ออกมาดู แล้วเราก็ print c ออกมาดูนะครับ ทีนี้เราก็มาลองดูนะครับ สมมติผมกด run a ผมใส่เป็น a b c นะครับ แล้วก็ b ผมใส่เป็น 1 2 3 นะครับ แล้ว c ผมก็ใส่เป็น 1 2 3 เหมือนกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าผลลัพธ์นะครับ ก็จะออกมาเป็นว่า a เราก็คือ a b c b เราก็คือ 1 2 3 และ c เราก็เป็น 123.0 นะครับ สังเกตว่าเราใส่ c เข้าไปเป็น 1 2 3 แต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็น 123.0 เพราะว่าเราบอกว่า c เราจะรับเป็นทศนิยมนะครับ อ่ะ ทีนี้แล้วถ้าสมมุติผมรันใหม่นะครับ ผมใส่ a เป็น 1 2 3 เหมือนกันเป็นตัวเลขนะครับ แล้วผมใส่ b ผมบอกว่าผมจะรับเป็น integer ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็คือเป็นตัวเลข แต่ผมใส่เป็น a b c อย่างนี้เข้าไป ก็จะเกิด error นะครับ เขาจะบอกว่าเราต้องพยายามดูด้วยนะครับว่า error มันคืออะไร เขาบอกว่า value error invalid literal for int with base 10 ก็คือ base 10 นะครับ abc ก็คือเขาบอกว่าเราประกาศว่าตัวแปร b อ่ะเราจะรับตัวแปรเป็นประเภท integer หรือตัวเลขนะครับ แต่ว่าเรารับเข้ามาเป็น abc หรือว่าเป็น string นั่นเอง มันเลยผิดนะครับ มันก็เลยจะเกิด error นะครับเราก็รันใหม่นะครับ ทีนี้สังเกตเห็นไหมครับว่าข้างบนสมมติโอเค ผม stop ก่อนสมมติผมให้ อันนี้เป็น string นะครับ ผมจะรับว่า a เป็น string b เป็น integer และ c เป็น float นะครับ ผม run ทีนี้ผมใส่ a เป็น 1 2 3 4 5อ่ะ เห็นไหมครับว่ามันจะไม่เกิด error ขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น b เป็น 1 2 3 c เราก็เหมือนเดิมครับ สมมติผมใส่ c เป็น x y c อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นประกาศเหมือนกันนะครับ มันบอกว่า error นะครับ could not convert string to float x z x c นะครับเรา run ใหม่ ผมใส่ a เป็น 1 2 3 ครับ เราบอกว่าเราจะรับเป็น string นะครับ แต่ผมใส่เป็น 1 2 3 b ผมก็เป็น 1 2 3 แล้ว c ผมก็เป็น 1 2 3 อ่ะ เห็นไหมครับว่า a มันประกาศออกมาเป็น 1 2 3 ได้ปกติ ทั้งที่เราบอกว่าเราจะรับเป็น string ซึ่งความพิเศษของโปรแกรมพวกนี้ก็คือของ Python นะครับ ก็คือถ้าสมมติเราประกาศว่าเป็น string 1 2 3 ที่คุณเห็นตรงนี้ จากค่า a เนี่ย มันเป็นเลข 1 2 3 ก็จริง แต่มันไม่ได้เป็นตัวเลขนะครับ มันจะเป็นตัวอักษร ก็เหมือน 1 2 3 ที่เป็นกระดาษธรรมดาที่เอาไปบวกเลขไม่ได้นะครับ อ่ะ ผมให้ดู สมมติผม print a ใช่ไหม แล้วผมก็มาบวกกับ 4 5 6 อันนี้ผมก็บวก 4 5 6 และ c ผมก็บวก 4 5 6 เรามาลอง run ดูนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมใส่ a เป็น 1 2 3 b ผมก็เป็น 1 2 3 c ผมก็เป็น 1 2 3 อ่ะ มันจะบอกว่า print a บวก 456 ไม่ได้ cannot convert int object to string implicitly ก็คือเขาบอกว่า มันก็จะบอกนะครับว่าบรรทัดที่ไหน บอกว่า line 5 นะครับ line 5 ก็คือตรงนี้นะครับ ก็จะบอกว่า print a บวก 456 พยายามดูนะครับว่า error ที่บรรทัดไหนจากตรงนี้ แล้วก็ดูว่ามัน error เพราะอะไรตรงนี้นะครับ ก็เขาบอกว่า can convert int object to string implicitly ก็คือ 456 เนี่ย มันเป็น integer นะครับ มันจะไม่สามารถทำเป็น string ได้ เพราะว่า a เราเป็น string นะครับ เพราะเราประกาศตรงนี้ให้ a เป็น string แต่เรามาบวกกับ integer มันบวกกันไม่ได้นะครับ แต่ว่าทีนี้ถ้าสมมติผมเปลี่ยนใหม่ให้ 456 ตรงนี้เป็น string แบบเดียวกัน เห็นไหมครับ อันนี้คือ 456 เหมือนกัน อันนี้ก็ 456 เหมือนกัน แต่ว่า 456 ข้างบนเป็น string ก็คือเป็นตัวอักษรธรรมดานะครับ ทีนี้เรามาลอง run ดูนะครับ ผมใส่ a เป็น 1 2 3 เหมือนเดิม b ก็เป็น 1 2 3 c ก็เป็น 1 2 3 อ่ะ เห็นไหมครับว่าผลลัพธ์จาก a บวกด้วย 4 5 6 ก็คือ 1 2 3 4 5 6 มันก็คือการเอา string หรือตัวอักษรต่างๆนะครับ มาต่อเรียงกัน แต่ทีนี้ b ของเราเป็น 579 เพราะมันเกิดจาก 123 บวก 456 นะครับ ก็เพราะว่าเราประกาศให้ตัวแปร b เป็น integer และตัวแปร c ก็เป็น float นะครับ ก็จะบวกกันได้ 579.0 นะครับ ผมก็จะสรุปได้เลยว่า การบวกกัน ถ้าคุณต้องการทำแบบคณิตศาสตร์นะครับ ให้ประกาศเป็นตัวแปรพวก int หรือ float แบบนี้ แต่ถ้าคุณต้องการบวกแบบตัวอักษรก็คือเอามาต่อต่อต่อกันเลย ก็เป็น string นะครับ พยายามต้องสังเกตตรงนี้นะครับ ตอนเขียนใหม่ๆ เราอาจจะแบบหลงบ้าง อย่างเช่น เราเผลอเอา string มาบวกกับ integer หรือว่าเอา string ไปบวกกับ float อย่างนี้ หรือเอา int ไปบวกกับ string อย่างนี้นะครับ ก็เบื้องต้นของตัวแปรต่างๆ ที่ใช้หลักๆ ก็จะมี 3 ตัวประมาณนี้ครับ ส่วนเนื้อหาต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ